สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ ทีมนักวิทยาศาสตร์ซึ่งนำโดยศาสตราจารย์จอห์นวีเดลนะครับจากมหาวิทยาลัยเซาเทิร์นแคลิฟอร์เนียได้มีการค้นพบว่าแกนชั้นในของโลกเราซึ่งเชื่อกันว่ามีลักษณะเป็นก้อนเหล็กทรงกลมเหมือนลูกบอลจริงๆแล้วมีการเปลี่ยนรูปในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาโดยบริเวณขอบนอกอาจมีความสูงที่ผิดเพี้ยนไปราว หนึ่งร้อย เมตรหรือมากกว่านั้นผลการวิจัยของศาสตราจารย์วีเดลได้รับการตีพิมพ์ผ่านวารสาร Nature Geoscience โดยเริ่มแรกนักวิทยาศาสตร์ต้องการหาคำตอบว่าทำไมแกนโลกชั้นในจึงหมุนช้าลงกว่าการหมุนรอบตัวเองของโลกก่อนที่มันจะเร่งความเร็วกลับมาอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งนี้แกนโลกเปรียบเสมือนหัวใจของโลกเนื่องจากมันสร้างสนามแม่เหล็กที่คอยปกป้องชีวิตบนโลกไม่ให้ถูกรังสีจากดวงอาทิตย์แผดเผาโดยแกนโลกชั้นในหมุนเป็นอิสระจากของเหลวของแกนโลกชั้นนอกและจากพื้นที่อื่นๆของโลกซึ่งหากไม่มีการหมุนนี้โลกจะตายและกลายเป็นแดนรกร้างเหมือนกับดาวอังคารซึ่งสูญเสียสนามแม่เหล็กไปเมื่อหลายพันล้านปีก่อน การเข้าใจการทำงานของแกนโลกคือส่วนสำคัญในการทำความเข้าใจสนามแม่เหล็กที่ปกป้องโลกของเราและสำคัญต่อการหาคำตอบว่าแกนโลกจะหมุนช้าลงหรือว่าหยุดลงหรือไม่ ภายในโลกของเรานั้นเป็นดินแดนลึกลับอย่างยิ่งยวดแกนโลกชั้นในอยู่ห่างจากพื้นผิวโลกราว หกพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรและจนถึงตอนนี้มนุษย์ก็ยังไม่สามารถไปถึงมันได้ดังนั้นเพื่อไขปริศนาของมันนักวิทยาศาสตร์บางคนจึงใช้วิธีวัดคลื่นกระแทกที่เกิดจากแผ่นดินไหวซึ่งสะท้อนเป็นระลอกคลื่นไปทั่วทั้งโลกแทนนะครับวิธีที่คลื่นเดินทางจะเปิดเผยชนิดของวัตถุที่มันเคลื่อนตัวผ่านรวมถึงชั้นแกนในของโลกและช่วยนักวิทยาศาสตร์เห็นภาพว่ามีอะไรซ่อนอยู่ใต้เท้าของเราบ้างผลการวิเคราะห์ใหม่นี้เป็นการตรวจสอบรูปแบบของคลื่นแผ่นดินไหวที่เกิดจุดเดิมมาตลอดปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะช่วยแสดงให้เห็นว่าแกนโลกชั้นในเปลี่ยนแปลงอย่างไรตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ศาสตราจารย์วีเดลพบหลักฐานเพิ่มเติมที่สนับสนุนทฤษฎีที่ว่าตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาแกนโลกชั้นในหมุนช้าลงในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่พวกเขาพบด้วยว่าแกนโลกชั้นในมีการเปลี่ยนรูปร่างไปด้วยความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวเกิดขึ้นบริเวณชายขอบที่แกนโลกชั้นในบรรจบกับแกนโลกชั้นนอกซึ่งในบริเวณนี้แกนโลกชั้นในจะเข้าใกล้จุดหลอมละลายมากกว่าซึ่งโลหะเหลวความร้อนสูงที่แกนโลกชั้นในกับแรงดึงดูดจากสนามแรงโน้มถ่วงที่ไม่เสมอกันอาจเป็นสาเหตุทำให้เกิดการเปลี่ยนรูปร่างเมื่อเวลาผ่านไปของเหลวของแกนโลกชั้นนอกก็จะค่อยๆแข็งตัวเหมือนแกนโลกชั้นในแต่กระบวนการนี้จะใช้เวลานานหลายพันล้านปีซึ่งเมื่อมันเกิดขึ้นก็จะหมายถึงจุดจบของโลกแต่กว่าจะถึงเวลานั้นโลกของเราอาจถูกดวงอาทิตย์ที่ขยายตัวมากขึ้นเรื่อยๆกลืนกินไปแล้ว การเปลี่ยนรูปร่างของแกนโลกชั้นในอาจสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กโลกด้วยสนามแม่เหล็กกระตุกหลายครั้งในช่วง สองถึงสาม ทศวรรษที่ผ่านมาและเราอยากรู้ว่ามันเกี่ยวกับสิ่งที่เราเห็นบริเวณชายขอบแกนโลกชั้นในหรือไม่ ศาสตราจารย์วีเดลเตือนด้วยว่าพวกเขาไม่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าการตีความข้อมูลที่ได้มาถูกต้องหรือไม่เพราะความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนไปอยู่ตลอดเวลานี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจที่พวกเขาค้นพบนะครับว่าแกนโลกชั้นในมีการเปลี่ยนรูปร่างในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาซึ่งอาจสัมพันธ์กับการเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กโลกและก็อาจจะไปสัมพันธ์นะครับกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในธรรมชาติไม่ว่าเรื่องของแผ่นดินไหวหรือว่าเรื่องอื่นๆก็ตามนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ